ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการกับช่วง LongHelth ค่ะ ทุกครั้งนะคะในช่วงนี้ฝนจะมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆนะคะว่าทำอย่างไรถึงจะมีสุขภาพที่ดี และจะเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างไรค่ะ จากช่วงที่แล้วนะคะที่เราค้างกันเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะช่วงนี้เราจะมาต่อในเรื่องของการเจาะลึกค่ะและฝนยังอยู่กับคุณหนึ่งและคุณเอมนะคะก่อนอื่นเลยค่ะ
ครับ
ต้องถามคุณหนึ่งก่อนเลยฝนได้ยินมาว่าผลิตภัณฑ์ของ LongRich เนี่ยมีสูตรลับพิเศษนะคะจากสมัยราชวงศ์จีนโบราณซึ่งมีอายุมากว่าพันปีเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ครับคือจริงๆสินค้าของเราในกลุ่มเนี่ยมีประมาณ150กว่าตัวนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยผลิตจากสูตรลับที่สืบทอดกันมายาวนานจากแพทย์ในราชวงศ์จีนนะครับก็จะเป็นสูตรพิเศษซึ่งสืบทอดมาจากทางเจ้าของโรงงานลองรันก็คือทางคุณเจมส์นะครับ
ค่ะ โอ้โฮได้ยินอย่างนี้แล้วเนี่ยเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะแต่นอกจากจะเป็นสูตรลับสมัยโบราณซึ่งเรียกได้ว่าเก๋านะคะแต่ว่าได้เก๋าได้ใจอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
ฝนอยากทราบนิดหนึ่งเพราะฝนทราบมาว่าเรามีการผสมผสานนะคะระหว่างสูตรลับที่เก่าแก่นี้นะคะโดยขั้นตอนการผลิตเนี่ยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยจากสูตรลับที่เราสืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษเนี่ยนะครับเราก็นำสูตรนี้มาพัฒนาและวิจัยอย่างต่อเนื่องโดยทีมแพทย์แผนจีนแล้วก็ แพทย์แผนปัจจุบันนะครับภายใต้โรงงานผลิตมาตรฐานที่มีใบ cert รับรองอย่างที่เห็นมาแล้วในช่วงเบรกแรกนะครับครับซึ่งมี
อืม
GMP มี HACCP และมี ISO รับรองครับ
อืมค่ะโอ้โฮเยอะแยะมากมายจริงๆเลยนะคะอย่างงี้สรุปว่าเป็นการนำเอาสูตรลับเฉพาะนะคะที่เป็นของเก่าแก่โบราณของราชวงศ์จีนเนี่ยแต่ว่าเทคโนโลยีการผลิตเนี่ยนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มาผสมผสานในการผลิตถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
อ๋อค่ะอย่างงี้เนี่ย ฝนทราบมาอีกว่าวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตเนี่ยก็มีที่มาที่ไปที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันใช่ไหมคะคุณเอม
ครับวัตถุดิบที่นำมาผลิตสมุนไพรของกลุ่มลองรันนะครับมาจากแหล่งเพาะปลูกซึ่งอยู่บนยอดเขาหยุนกุ้ยนะครับซึ่งเป็นยอดเขาที่
อืม ค่ะ
มีชื่อเสียงในการผลิตสมุนไพรของประเทศจีนและของโลกนะครับ
อืม ฝนทราบฝนทราบว่าสูงมากๆเลยด้วยใช่ไหมคะยอดเขา
ครับสูงประมาณ
ค่ะ
16,000 ฟุตจากระดับน้ำทะเล ซึ่งบนนั้นเนี่ยจะปลอดจากมลภาวะทางพิษต่างๆทางอากาศทางอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะได้คุณภาพของวัตถุดิบ
อ๋อค่ะ อืมค่ะ ผลิตภัณฑ์ของวัตถุดิบอืมค่ะ
ที่เป็นธรรมชาติจริงๆ
ครับเดี๋ยวผมเสริมนิดนึง
อืม
นะครับ
คือต้องบอกว่าไอ้แหล่งเพาะปลูกเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่ปลูกจากธรรมชาติกับปลูกจากโรงเพาะชำเนี่ยมันต่างกันเพราะที่ปลูกจากธรรมชาติเนี่ยมันจะเป็นดินเนี่ยจะมีแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ปริมาณน้ำฝนที่พอเหมาะแสงแดดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสมุนไพรที่ปลูกจากแหล่งเพาะปลูกธรรมชาติจากยอดเขายุนกุ้ยเนี่ย
อืม อา อืมค่ะ
จะมีสารอาหารครบถ้วนสูงสุดมากกว่าที่สมมุติเราบอกว่าเราเพาะ
อื ม
เห็ดหลินจือเงี้ยถ้าไปในโรงเพาะชำมันย่อมสู้แหล่งธรรมชาติไม่ได้ครับอันนี้ก็เป็นที่มาของเรื่องแหล่งเพาะปลูกของเราว่าค่อนข้างจะมีความแตกต่าง
ค่ะ อ๋อค่ะ อืมค่ะ โอ้โฮเห็นอย่างงี้แล้วเนี่ยฝนทราบมาว่าผลิตภัณฑ์นะคะตอนเนี้ยค่ะนอกจากในเมืองไทยแล้วเนี่ยต่างประเทศกำลังได้รับความนิยมมากๆเลยเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับปัจจุบันนะครับสินค้าของเรานะครับได้มีการจำหน่ายไปกว่า 40 ประเทศทั่วโลกนะครับ
อืมค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะในเอเชียนะครับมีทั้งในอเมริกายุโรปนะครับแล้วก็แคนาดาญี่ปุ่นเกาหลีด้วยนะครับซึ่งในเมืองจีนเองนะครับก็มี
อืม อืม
ช่องทางจำหน่ายกว่า 260,000 ศูนย์กระจายสินค้านะครับ
อืมโอ้โฮไม่ธรรมดาจริงๆนะคะคุณผู้ชมศูนย์กระจายสินค้าก็เยอะแยะมากมายอย่างงี้แสดงว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไม่ได้กินแล้วมีเห็นผลเฉพาะคนในกลุ่มเอเชียเท่านั้นจริงไหมคะ
ครับถูกครับ
โอ้โฮอย่างงี้แล้วเนี่ยนะคะฝนชักอยากรู้แล้วสิคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยของ LongRich เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างแล้วก็สรรพคุณเป็นยังไงบ้างคะคุณหนึ่ง
ครับ จริงๆผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีกว่า 150 ตัว แต่ตอนนี้ผมอยากจะเจาะตัวเรียกว่าเป็น Product ขายดี
อ๋อค่ะ เป็น top เลยใช่ไหมคะอืม
เข้ามาก่อนนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเรานะครับชื่อ IPL เนี่ยตัวนี้เป็นตัว
ค่ะ
Detox ซึ่งจะ Detox ทั้งระบบเลือดและระบบลำไส้นะครับ
อืม อืมค่ะ
ส่วนตัวที่2เนี่ยก็คือตัวนี้ตัวสีแดงชื่อ V+ นะครับ
ตัวนี้ใช่ไหมคะสีแดงอ๋อค่ะ
ตัวนี้จะเหมาะกับการเสริมสร้างเรื่องภูมิคุ้มกัน หรือว่าอ่อนเพลียสมมุติว่าคนนอนน้อยนอนไป3ชั่วโมงหรือว่า
อ๋อค่ะ อืม
ตื่นขึ้นมาแล้วเพลียหรืออะไรเงี้ยต
ตัวนี้ช่วยัได้เลย
วนี้จะช่วยได้เลย แล้วก็คนที่เป็นหวัดบ่อย
อืม
ตัวนี้จะช่วยได้
อ้อ
ซึ่งทางคุณเอมเนี่ยทานมา 2 ปีแล้วไม่เคยเป็นหวัดเลย
ปะ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเป็นหวัดบ่อยมาก
โอ๊ย โอ้โฮไม่น่าเชื่อค่ะ
นะครับ เดี๋ยวตัวถัดไปนะครับ
ค่ะ
ตัวถัดไปชื่อสตอมนะครับ
อ๋อเป็นกล่องตัวนี้นะคะ
ครับ ตัวนี้จะเป็นรูปมังกร ตัวนี้จะเป็น
อ้อ
ตัวที่ช่วยเรื่องความเสื่อมของท่านสุภาพบุรุษ
อ๋อ
ก็คือเรื่อง ไตอะไรต่างๆแล้วก็เรื่องต่อมลูกหมากนะครับและโดยเฉพาะอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องสมรรถภาพทางเพศ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะช่วยด้วยนะครับ
ว้าว <chuckles> ค่ะ
และตัวอีกตัวหนึ่งคือตัวบลอสซัม
ตัวสีชมพูตัวนี้นะคะอ๋อ
ครับ ตัวสีชมพูตัวนี้ ตัวบลอสซัมนี่ก็จะดูแลความเสื่อมของสุภาพสตรี
อ๋อ
ก็จะดูเรื่องการกระชับภายนอกภายในดูแลผิวพรรณร่างกายไม่กระชับเรื่องอะไรต่างๆภายในไม่กระชับอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ก็คือตัวนี้
อืม ตรงไหนใช่ไหมคะ คุณผู้หญิงตรงนี้เลยอ๋อค่ะ ค่ะ
ซึ่งทุกตัวเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยก็จะมาจากยอดเขาหยุนกุ้ยหมด
ค่ะ โอ้โฮเรียกได้ว่าสรรพคุณต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะฝนได้ยินมาว่ามีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งของ LongRich ซึ่งได้รับความนิยมมากๆแล้วก็มีสรรพคุณเนี่ยเยอะมากๆเลยก็คือชาผู่เอ๋อใช่ไหมคะอยากให้คุณหนึ่งเล่าถึงชาผู่เอ๋อให้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับ ครับครับ ครับ คือเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนิดนึง คือตัวนี้จะเป็นชาที่มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายเนี่ยก็จะมีเรื่องละลายไขมันลดน้ำหนักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลไขมันในเส้นเลือดน้ำตาลแล้วก็เรื่องต้านอนุมูลอิสระ
อ๋อ อืม ค่ะ
เรื่องโรคมะเร็ง
ค่ะ อืม
ต้านแบคทีเรียไวรัสอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเด่นมาก
ค่ะรูปแบบผลิตภัณฑ์ก็เก๋มากเลยเนาะฝนเห็นแล้วแบบข้างในมีชาอยู่ข้างในสามารถรินใช้ดื่มได้เลย
ครับแต่ว่าครับ ครับ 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 คือของเราเนี่ยจะเป็น teacup ที่ดึงออกมาใช้ได้เลย
ค่ะ อ๋อดึง
แล้วก็ ตัว
อืมค่ะ
เขาเรียกอะไรใบชาเนี่ยซีลอยู่ข้างใต้
อยู่ข้างใน
ก็คือจะไม่หกนะครับเติมน้ำร้อนดื่มได้ประมาณ 4-5ที
คือเรา ก็ไม่ต้องมากองทิ้งแล้วกินได้เลยอ๋อค่ะ
ครับถูกก็กินได้ประมาณ 4-5 น้ำนะครับ แล้วก็
อ๋อ ใน 1 แก้ว
จริงๆบาง คนทานได้ 7-8 น้ำเลย
ค่ะ
ครับ
อ๋อก็ดื่มหมดแล้วเราก็เติมได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ครับแต่เรื่องสรรพคุณลึกๆเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเทปหน้าเราจะให้คุณหมอมาเล่าแล้วกันว่าแต่ละตัวเนี่ยช่วยอะไรบ้างสรรพคุณชาผู่เอ๋อนะครับ
อืม อืมค่ะ อย่างนี้ต้องขอสอบถามนิดนึงค่ะว่าทำไมจะต้องเป็นชาผู่เอ๋อของ LongRich คะ
คือแหล่งเพาะปลูกชาของเราเป็นแหล่งเพาะปลูกแบบออร์แกนิกนะครับซึ่งปราศจากสารเคมีโดยสิ้นเชิง แล้วก็รับรองโดย Organic Tea Certification นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานการผลิตที่ปลอดภัยในระดับสากลนะครับ
ครับนอกจากนี้นะครับชาของเราเนี่ยเป็นชายี่ห้อเดียวที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นเครื่องดื่มสุขภาพในกีฬาโอลิมปิกปี 2008 ณกรุงปักกิ่งใช่ครับ
อืม ค่ะ ที่กรุงปักกิ่งอ๋อค่ะ
ครับแล้วก็ชาของเรานะครับได้รับเลือกเป็นของขวัญระดับประเทศนะครับซึ่งผู้นำจีนนะฮะได้นำไปมอบให้กับผู้นำ
อืม
ประเทศอื่นๆด้วยนะครับ
ค่ะ ในรูปนี้เป็นท่านเป็นใครคะ
ทางนี้คือทางซ้ายเนี่ยเป็นประธานาธิบดีจีนคือทางคุณหูจินเถา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มอบชาของเราเนี่ยให้ทางเจ้าฟ้าชายชาลส์แห่งอังกฤษนะครับ
อืมค่ะ
เป็นของขวัญระดับประเทศครับ
โอ้โฮเป็นสุดยอดชาขนาดนี้แล้วอย่างงี้ราคาต้องแพงมากแน่เลยคุณหนึ่ง
จริงๆราคาไม่แพงเลยของเราเนี่ยแก้วเนี้ยสามารถดื่มได้
ค่ะ
4-5 ครั้งนะครับซึ่งจริงๆหลายท่านเนี่ยไปดื่มได้ที
ค่ะ
8-9 ครั้งด้วยซ้ำถ้าดื่ม
อืม
4-5 ครั้งเนี่ยครั้งหนึ่งไม่ถึง
ค่ะ
4-5 บาทด้วยซ้ำครับ
ต่อแก้วตกต่อครั้งใช่ไหมคะไม่ถึง 4ถึง5 บาท
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
โอ้โฮ
ราคาโอเคซึ่งสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจชาของเรานะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
ค่ะ น่าเสียดายจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะเวลาในวันนี้นะคะหมดลงแล้วฝนต้องขอขอบคุณนะคะคุณหนึ่งและคุณเอมค่ะ
ครับ
ที่ให้เกียรตินะคะมาให้รายละเอียดกับเราในรายการในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วจริงๆแล้วพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ